สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาคือเก่าครับ มื้อนี้ ได้ยินข่าวว่าเพิ่น ซื้องัวจากอำเภอเดชครับเพิ่นบอกให้ไปเบิ่งไปชมให้แหน่ เสี่ยแปงครับเสี่ยรถครับกำลังจะเดินทางไปครับ นี่แหละครับ กำลังจะถอยครับ กำลังจะถอยไปเบิ่งงัวเพิ่นครับ เดี๋ยวฮอดเพิ่นโพสต์ท้ายเบิ่งนะครับ
คือเสียงดัง
มาแล้วครับมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ดัง ห่วย
งัวมาฮอดแล้วครับนี่ นี่ มาครับมาเบิ่งนี่ นี่ครับ มาฮอดแล้ว
คันรถคือจังตัวนี้นี่ก็มา
นี่ครับ
ก็แม่นส่งของกับสิขึ้นพี่
แม่พ่อ
มีไฟบอล
บ่มี
นี่ครับ
เฮ้ยลูกมันก็น่ารักเลย
มาฮอดแล้วครับจากเดชครับ
ตัวนี้ไหมบอก
โอ้ หลายตัวตัวนี้
รถรับส่ง
นี่
ตะปูด้วยตะปูด้วย ตะปูด้วยตะปู
นี่นะครับ
เดี๋ยวมันยังบ่ลงรถ
หาเบิ้งครับหาเบิ้ง นี่ โอ้ยก็คิ้วขาดสิครับ นี่ครับ ทรงวัว โอ้ลงแล้วครับลงแล้ว นี่ เป็นไงครับ แจ๋วบอ นี่ พอแล้วครับ มาถึงแล้ว ตัวแม่พร้อมครับ ตัวเมียนะครับ นี่ คุณพ่อกำลังมึงอยู่ครับ นี่คนก็มาเบิ่งครับ
เพิ่นผู้เพิ่นซื้อเพิ่นเป็นไปไหน
นี่นะครับ
ผู้ซื้อเนาะครับ
นี่นะครับ
ไปกับหลอดครับ เป็นพ่อไหนที่คุยกัน
CY96
นี่ครับ
แม่นครับ
ใส่20,000 กว่า เอาว่ามันว่าแม่เอาไว้ ตัวทางไหนน่ะหลายปันใดแล้วล่ะ
นี่ สีแดงครับ สีแดง
แนมมึงก็ฮู้ดอก มันบ่แม่นแบบสงสัย
งามอยู่ครับ งามอยู่ หูยาวนิดหน่อยครับ กำลังตรวจสอบ
ไม่เกี่ยวกู
มาจากเดชครับนี่ มาพี่ลูก นี่ นี่ครับ มาส่งเรียบร้อย มาพ่อแล้ว พ่อทายอยู่ บ่ชนดอก นี่ครับ เป็นไง งามบ่ครับพี่น้อง กำลังเบิ่งสินค้า ให้มันย่างเบิ่งครับว่ามันขาทกบ่หรือยัง
เป็นแต่ว่าที่กับเมือง
มาพี่ลูก
มันโค้ง มันโค้งมันก็ธรรมดา
นี่ กำลังตรวจสอบสินค้าครับคุณ <laughs> นายห้อยใหญ่เพิ่น
เออนายห้อยใหญ่จุง
เสด็จพ่อผมเอง นี่ครับ
มันก็จ้วงถือกันแล้วเนาะ
สีงามอยู่ครับ นี่ครับ โอ้
ราบุรี ของจีจี
นี่ครับ นี่ก็แม่น ซื้อมาก่อนหน้านี้ครับนี่
500,000 เออ150,000 2,000ทั้งค่ารถ
แม่สาวครับกำลังท้อง ผสมมาแล้วครับ
ว่าจังได เจ้าของ
ซื้อมา40,000กว่าบ่ ซื้อมาโดนอยู่เลย
มันบ่ได้มาเจ้าผู้คนมาส่ง เจ้าคุณมาส่งเลยนี่
เว้าหยัง
ก็มีแต่คุยในโทรศัพท์
เว้าหยังก็บ่ต้องคุยแต่โทรศัพท์
นี่ครับ
นี่เป็นจังซี่แหละครับ
น่ารักหลายจังเลย มันไม่ต้องมาส่งมันก็บ่ฮู้ราคา
ตัวน้อยเนี่ยหลาย
คนส่งจากคนส่งซื่อ
นี่
ในบุรีรัมย์
สีแดงแจ๋วครับ พ่อนี่เป็นแม่พันธุ์เลย งามสีงามตัวตรงนี้
เอามีจับไปยังพร้อมให้บักรถไล่
โอ้นี่ครับนี่
สี
พ่อพันธุ์มันครับ
ทับ7 เดือนมาเลย
กำลังทองครับ โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว
ท้ายหีมเนี่ยยังอยู่
นี่ครับ โอ้เรียนส่งไก่กันเนาะครับเนาะวันเคอรี่มตัวนี้
เคอรี่งัว
บ่
เออเคอรี่งัวโดยเฉพาะ
นี่ครับ
หมอ
แจ๋วอยู่ครับ
ที่แม่โคคือว่าคือกำไร
โอ้
หมอผสมคือเอง
นี่ครับท่านผู้ชมก็มีมาเบิ่ง
ไม่โง่ว่านี่บ่ ตานี่บ่คือโง่เลย หน่อยว่าหลายเกินแมงขี่รถเอียงน้ำมันหาเบิ่งเขากันในผู้ผา
อืม เจ้าไว้งามอยู่เนาะพ่ออีกเนาะ
งามอยู่ มันบ่มีเงินซื้อหรอกค่าปานนี่
เนาะ
แต่งเขาคือตัวนั้น งามจังดี
เอาเขามันจุดเขาไว้บ่
ตัวนั้นเขาแต่งเขาเห็นไหม ห่วงกันเนาะ
แม่นอยู่ นี่ครับ
แต่น้องแค่นั้นเขาก็ยังแต่งเขามาเขาก็แต่งได้
โอ้เด้อ ในรถมีแหงงามครับพี่
เห็นบ่เขาแต่งไว้
นี่ครับ มันเมื่อยที่
น้ำบ่น้ำมันได้เดือนน่ะนอน น้ำ
สมจักเดือนแล้วก็7 เดือน
7 เดือน
เจ้ามาถามผู้ทรงเพิ่นบ่ฮู้จักหรอก
แม่นบ่
นี่ครับ
เดี๋ยวรถถามพวกทรง
เพิ่นประกันให้ธรรมชาติบ่
จักหมื่น
ว่าที่อยู่ เพิ่นแบบ เขาประกันมัน
รับประกัน แต่ว่าเรื่องนี้
นี่
แต่ตามจริงมันต้องพุ่งกว่านี้ มัน7 เดือนแล้ว
เดือนก่อน
คันว่า7 เดือนมันต้องพุ่งกว่านี้เลย อันนี้มันน่าสงสัย
เอามากินน้ำเนี่ยน้องนี่
มันอยากขึ้นรถ
มันเมื่อยมันไม่ได้นอนนี่น่ะ
บ้านนี้ไปส่งไสก่อนนี่
นี่ครับ
ก็คืออยู่เนาะ
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าผมจะให้บางอย่างครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำไปด้วยครับ